ที่ที่สองนะคะ มอร์นิ่งเออมอร์นิ่งนะคะ นี่เราอยากได้เป็นสีฟ้ากับสีม่วงกับสีเขียวกับสีเขียวนะคะ มา มาแกะ กัน
ฮัลโหล ฮัลโหล อืมเฮ็ดวันนี้วันอาทิตย์พักผ่อนไงนอน
ได้เป็นน้องสีเขียวนะคะนี่ที่เราอยากได้
อืมวันอาทิตย์เออพักผ่อนเนาะทำใจไม่ด้วย
ก็ต่อ ไป ก็ต่อไป ก็คือ หัวประกอบนะคะ
เมื่อยะไปเที่ยวทะเลแบบนี้
หัวประกอบ เราอยากได้เป็นตัว
ไม่ยังมาเมืองไทยอ่ะ
ก็เตยเราอยากได้หมดเลยแต่เราไม่อยากได้สีเขียว
อืมมีเฮือนเนาะสบายอยู่หรอเมื่อเยี่ยมเฮือนมาไงเนาะ ใจเฮือนมา
เราซื้ออันนี้มาสองกล่องนะคะนี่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 เราซื้อมาสองกล่อง